ทำให้คุณผิดหวังในเรื่องความรักบ่อยๆนะคะ คุณอาจจะใช้ชีวิตดีใช้ชีวิตเก่ง และ manifest ชีวิตตัวเอง balance ในเรื่องของหน้าที่การงานและเรื่องส่วนตัวและความคิดเรื่องปัญหาแก้ปัญหาเป็นนักแก้ปัญหาอะไรได้ดีหมดทุกอย่างเป็นที่ปรึกษาที่ดีนะคะให้กับตัวเองหรือให้กับคนอื่นได้ดีนะแล้วก็เป็นคนมั่นคงนะคะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ไม่ดีก็คือเรื่องหัวใจนะคะไม่เก่งเรื่องหัวใจนะโอเคประมาณนี้นะคะสำหรับใครที่ได้แรนดอมนี้ก็ดีใจด้วยนะคุณ ก็ใช้ชีวิตได้ดีนะคะคนเรามันมี ไม่ได้ perfect นะคะ 100% มันก็มีทุกด้านนะคะ แล้วบางด้านเราก็อาจจะแบบยังไม่สมบูรณ์ก็ไม่ต้องไปซีเรียสหรอกนะคะเอาแค่ว่าเฮ้ยเราใช้ชีวิตแล้วเราทุกข์ให้น้อยที่สุดแล้วเราใช้ชีวิตแล้ว เดือดร้อนตัวเองหรือเดือดร้อนคนรอบข้างได้น้อยที่สุดก็ถือว่าคุณใช้ชีวิตได้โอเคนะแล้วนะคะอย่าไปคาดหวังว่า มันจะต้องแบบโอ้โหนะคะเลิศเลอกว่าคนอื่นเขามากมายก่ายกองนะคะเพราะคนอื่นเขาก็ยังอยู่ในจุดที่แบบว่า ไม่ได้แบบ ไม่ได้ perfect อาจจะไม่เทียบเท่าคุณหรือว่าอาจจะน้อยกว่าคุณมากๆอาจจะ ไม่มีทางที่จะเป็นเหมือนคุณได้นะคะ ใครที่ได้หน้าไพ่นี้ก็เลิศเลอ perfect มากคุณอยู่ในจุดที่แบบว่าโดดเด่นนะคะอยู่สูงค่ะคุณอยู่สูงไปแล้วกว่าคนอื่นหลายๆล้านคนนะคะก็มารับพลังงานบวกๆกันนะคะสำหรับแรนดอมนี้ก็คือ คุณใช้ชีวิตยังไงตอนนี้นะคะบ๊ายบายค่ะเจอกันใน EP หน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย